สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล
ใจไปด้วยเพราะคราวที่แล้วตอนที่ย้ายมาจากกกอกก็สวดมนต์กับย่าอุ่น
ใช่
สวดอิติปิโสตลอดนี่ก็ยืนสวดมนต์ไปด้วยดูไปด้วย แต่ใจรุ่มๆวันเนี้ย ใจดีๆ ใจแบบพอยกขึ้น ยกแบบสบายๆแล้วก็ง่ายแล้วก็แป๊บเดียวเสร็จ
เสร็จแล้วใช่แป๊บเดียวเอง
ประมาณประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
ถ้าเราถ้าเราเริ่มก็ประมาณน่าจะสิบโมงอะ
ไม่ใช่ เราเริ่มสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดบอก
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงบอก
ใช้เวลายกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงเสร็จ
ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงน้อยๆหนึงที่ผมจับเวลาดู
เสร็จเพราะตอนตอนที่แม่นั่งรถมาถึงเอ่อกุมภาวาเราเริ่มยก ก็มาถึงแล้วก็มานี่ ชั่วโมงเสร็จเสร็จๆใจรุ่มๆ ใจแบบใจดี
ถือว่าเร็วมากเลยเนาะ
ๆ มาก
ยูทูบเบอร์เราดีใจไหมครับ เสร็จแล้ว
ดีใจ
ดีใจสิครับ
ก็อีกหนึ่งขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องเชื่อมเหล็ก
ใช่สิครับ
ประสานเหล็ก
ใช่ครับ แล้วก็รอที่ปั้น
แล้วก็หล่อแล้วก็ปั้น เพิ่มองค์ของท่านขึ้นมาอีก
องค์เดียวในโลกจริงๆ
องค์เดียวในโลก
ที่สามารถขยายใหญ่ด้วย
ขยายใหญ่จาก 44 กลายเป็น 49 เมตรได้
โอ้โห เลขสวยซะด้วยนะคะ
ผมว่า
เป็น มงคลค่ะ
มาแน่ๆ
เลขมงคล
นะฮะ
เราย้ายมาอยู่จำปาดง
ครับ
คำว่าจำปาดงเนี่ย เป็นดง เป็นดงจำปาเนาะ
ค่ะ
ฟังแล้วก็ชื่นใจ
สดชื่น
สดชื่น หน้าองค์ปู่หันไปใส่หนองบัวหนองบัวธรรมชาติหนองบัวโบราณอ่ะ
ครับผม
ดูลุงเขาโอเค
โอเคค่ะ
ครับแม่
ขอบคุณนะคะ คุณแม่จินตนา
ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ช่วยกันค่ะ ช่วยกันอุดหนุนสินค้าลุงจะได้ร่วมกันสร้างองค์ปู่นะคะ
มาชมบรรยากาศนะคะเนาะฮะฮะฮะเห็ดของเรา เขาคนนี้
บ่โดนบ่โดนบ่ตื่น
โอ้โหเราบอกว่าเห็ดของเรา
บ่ถือบ่ถือเข้าไม่อยู่ไปแล้วครับแผนก
กันไหนกันไหนในอีสไนในอีกะทิแบนะ
ใส่ใส่แบบเขาเนี่ยขนมปังเนี่ยเอาแบบนี้ครับเอาอันนี้แปลให้ครับ
เหรอ
เขาบอกว่าเอาอันนี้เอา
กินแล้วบอกปูกินแล้วไอติมนะ
หมายถึงว่าปูกินไอติมแล้วก็
ฮะ ซิเมอร์ป่ะ
จะกลับเหรอ
เหรอพี่ชาย
ค่อยเป็นล่ามค่อยเป็นล่าม
ทีมช่างก็พักกินข้าวนะคะ จะเป็นล่ามเหรอ
เอาเมาแล้วบอยสักทีมนี่ค่ะ
เขาว่าเขาเมาเลยได้ไหม
แม่นบอก
แม่นว่าเพราะ
มาหมดถังเลย
เพิ่นเมาเลยเนาะกันนายกันนายไปอีดไอติมหน่อย
ในในใน มาแล้วไอ้
หมดถังแล้วเดี๋ยวเราจะเอากันนะคะ
เหรอ
ถูกไหม
ไม่เอาสีขาวนะคะสองอัน
เอาอีกอย่างละแม่บอกเขา
เอาแล้วเด็กะทิ
แม่จะเอาไหมแม่บอกคนเลย
เอาข้าวสองถ้วยนะคะ
ได้เรียกเลย
ฮะคอยกับพ่อจ้าคนก็มาจะเห็นเขาถือแล้วคอยละถามเบิ้ง
ด้วยด้วย
เอาถ้วยแบบนี้แหละค่ะเอาสีขาวนะคะ
มาละนะ
อืมขออีกอย่างนะนุ่มบ่
เนี่ยครับ
นี่ครับมุมกว้างนะนี่มุมกว้างเลยนะครับ
แม่เพิ่นถามว่าสีหยังนะ
แม่แม่ถามว่า
เหรอพี่ชายหิวข้าวกูบ่ไปเอาไอติมกินผุนไปเอาที่ร้านนั้นเฮ้ย พุ่นไปเอาพวมคนบลายอ่ะ นี่เด้อไอติมนะอยู่ทางพี่นั่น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 